ดิฉันนางสาววิการดาสุทธิผลค่ะ สอนระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง เค วัน ค่ะ ก็หนังสือที่นำมาเสนอนะคะ ชื่อเรื่องชื่อหนังสือก็คือฝึกให้หนูลงมือทำกิจกรรมตามแนวคิดมอนเตสซอรี่นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ผู้แต่งก็คือดรคุณหญิงกัสมา วรวรรณ ณ อยุธยา สำนักพิมพ์นานี Book นะคะ ซึ่งมอนเตสซอรี่เนี่ยคำว่ามอนเตสซอรี่เนี่ยเป็น เป็นผู้คิดแนวคิด เป็นชื่อของผู้คิดแนวคิดก็คือแพทย์หญิงมาเรียมอนเตสซอรี่ ซึ่งเป็นผู้ปฏิรูปการศึกษาของเด็กเล็กอะค่ะ แล้วแนวคิดนี้เนี่ยคือเขาได้จัดประสบการณ์ คือให้ความสำคัญกับเด็ก ให้ความสำคัญกับเด็กเล็กอะค่ะ ได้เกิดการ การเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเนี่ยเป็นสำคัญ แล้วก็จะเน้นกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ให้ความสนุกสนานกับการเรียนรู้ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้แสดงออกแล้วก็เกิดความคิดตัดสินใจเอง ซึ่งดิฉันก็จะนำมาใช้กับในการเรียนการสอนในในห้องเรียน ซึ่งสำหรับอนุบาลเนี่ยกิจกรรม Brain Based Learning ของเราก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็คือจะอธิบายขั้นตอน มีขั้นตอนทักษะชีวิต การพัฒนาประสาทสัมผัส แล้วก็การพัฒนาพัฒนาด้านภาษา ด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ซึ่งเหมาะเหมาะสมกับเด็กเล็ก แล้วก็ครู แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยสามารถนำนำไปใช้ให้สอดคล้องกับเนื้อหาและความความต้องการของของเด็กให้มากที่สุดอะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ